ยิ้มใส่กล้องเลย
เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้านะท่านผู้ชมที่บ่าวตุกได้พา ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมาติดพันหรือว่ามารับชมวิถีชีวิตของ ชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทก็คือชาวบ้านวัดที่เขาเจ้าได้มาเฮ็ด อันนี้ไร่มันเป็นไร่ที่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ไกลจากห่างจากหมู่บ้านนี่ประมาณ ห้ากิโลเมตรนะท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าให้ฤทธิ์ ของมันอันนี้เนี่ยหมากกะแตเนี่ยให้มันกลิ่นมันหอมเนาะ
หอมบ่
สดกลิ่นร้อนๆในยามตอนเช้าๆเพิ่นมาอยู่จังซี่แต่ว่าเพิ่นต้มน้ำกิน เพราะว่า บ่ได้กินน้ำดิบเนาะ ต้มน้ำกิน สบายดีท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้าๆมีหมอกตกทั่วเต็มเลยเต็มเต็มท้องฟ้าเลยนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บาตุกก็กำลังจะเดินทางไปเบิ่งประชาชน ที่บาตุกได้เคยไปไกลไปไกลมาเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวจะไปเบิ่งติดตามรับชมบรรยากาศในกันในยามตอนเช้าๆนะท่านผู้ชม เนาะ เนาะท่านผู้ชมตอนนี้บาตุกก็ได้เดินทางมาฮอดไร่ของประชาชนเนาะในบรรยากาศในยามตอนเช้าๆเนาะก็พอดีมาเจอเพิ่นกำลังตำฟัดข้าวท่านผู้ชมหรือว่าตำข้าวเนาะนี่ก็คือ วิถีชีวิตของคนลาวอยู่ในเขตชนบทแท้ๆในบรรยากาศในยามตอนเช้าๆเนาะก่อนเขาเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเจ้าต้องได้ตำข้าวตำข้าวแล้วก็ฟัดข้าวแล้วจึงเอา ข้าวนี่ขึ้นไปม่านะท่านผู้ชมเนาะเออในบรรยากาศในยามตอนเช้าๆก็เพิ่น บรรยากาศโดยรวมๆแล้วก็ตอนเช้าๆนี่ก็บรรยากาศสดชื่นนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเส้นทางที่ประตุกขึ้นไปเมื่อวานนี้เดี๋ยวประตุกจะพาท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าในยามตอนเช้าๆว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่ท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับครับเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ประตุกก็ได้ขึ้นมาฮอดทางด้านเทิงหรือว่าบ่อนอยู่บ่อนนอนของทางพ่อเที่ยงเพิ่นเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือพ่อเที่ยงเพิ่นกำลังเฮ็ดอุปกรณ์กำลังเฮ็ดหยังเนี่ยพ่อ
เฮ็ดกันใช้ออกเขาเนี่ย
เออเฮ็ดสายของเข้านี่
เออ
เอาเสือกอยู่จัง
ชกชกโอ้
เสือกอู้นี่เออเอาไปแก้ไปมัดเอาเนาะ
อืม อืม
เอามาเฮ็ดลันลันลันนี่
อืม
เพื่อว่าจะเฮ็ดสายอันแบกแบกเข้า
เออ
โอ้นี่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเบิ่งนะพ่อนี่อันนี้ก็คือเสือกสายเสือกอู้แหละเพิ่นจะเอามาลันเป็นเส้นจังซี่เพื่อว่าจะเฮ็ดอันเบรกเข้าเบรกกระสอบเข้ามาแต่เทิงภูพุ่นแหละเนาะนี่เรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ก็คือบรรยากาศในยามตอนเช้าๆที่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทว่าตื่นเช้ามานี่เพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะอันนี้ประตูก็ได้พาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งมาติดพันกับวิถีชีวิตของเขาเจ้าในยามตอนเช้าๆอาหารเช้าบ่นี่
อืม
อืมนี่เนาะท่านผู้ชมแกงหยังแกงอันหมกบวบใส่อันหมูสิ้นหมู
เออ
เออแกงบวบใส่สิ้นหมูเนาะ ใกล้ๆอาหารเช้าเพิ่นต้มน้ำกินบ่พออยู่นี่
เนี่ย
เออต้มน้ำเนาะ
อืม
คัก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 นี่ก็ติดใจกระจกตัวนี้แหละ กระจกว่ามันไผ
เอากระจอกไม่ผาง
เออพี่เนาะมาเบิ่งพี่ของกินเพิ่นพี่ท่านผู้ชมนี่เพิ่นกำลังปิ้งหยังอ่ะนี่ปิ้งหยังอันนี้ฮะปิ้งชิ้นหมูบ่โอ
เออ้
นี่เนาะท่านผู้ชม
เป็นขี้มู
ปิ้งชิ้นหมูได้นี่ได้
อ่าที่นั่นยังพัดดึงด้วยนี่ตื้นกันอะไร
โอ้ทางนี้ไหม้ละ กำลังปิ้งซีนหมูเนาะอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้า
งูเขาให้
และตื่นเช้ามานี่คือทางเมียนี่เพิ่นก็จะลงไปตำข้าวเนาะตำข้าวเรียบร้อยให้ผัวนี่กำลังเฮ็ดสายเพื่อว่าจะเอาไปเบรกกระสอบข้าวมาแต่เทิงภูพุ่นแหละท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวตุกจะพาท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปเทิงพูนแหละ เทิงยอดภูพุ่นเลยเนาะจุดสูงสุดพุ่นละเดี๋ยวไปติดตามรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมไปตอนนี้บ่าวตุกก็มาฮอดครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป เบิ่งว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ในยามตอนเช้าๆนี่เนาะ โอ้บรรยากาศดีตอนเช้าเฮ็ดหยังกินพ่อนี่
ไก่กับกระทงมันเลยเป็นไข่
กินไข่
ต้มไข่
โอ้พูดนะบ่
เออเออตัวน้อย
ตัวน้อยนั่น ต้มไก่ต้มไก่ไก่บ่นี่ฮะ
เออ
อยู่ในนี่เลย
เออ
เออโอ้โห เอ้ยนอนให้ โอ้ไก่น้อย เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นกำลัง ต้มไก่ ในยามตอนเช้าๆเพื่อว่าจะ กระท่องบ่หรือว่าเหยาเหยานั่นแหละ
กระทง
กระท่องบ่เออเจ้าเฮ็ดเองเลยเหรอวะ
ให้บ่าวนั่นทำ
ให้บ่าววะบ่าวอยู่เทิงบ่ เออให้บ่าวเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเนาะเอิ้นว่ากระท่อง ท่านผู้ชมเพราะว่าลูกชายเพิ่นเป็นไข้ ไปขึ้นไปเบิ่งผมบ่บัดนี้ ฮู้แต่เช้าบ่แม่นี่ เอาอย่างนี้ มือเจ็บมือบ่แม่ เจ็บบ่ ใส่ถุงมือบ่ผมบ่ใส่ บ่ใส่เอาบ่
ถงมันนะ
เออ
น่ะ
บ่เป็นบ่
อืม
ใส่ถุงบ่เป็นเนาะ อ๋อ ลองหูเบิ่งเอา โอ้ <laughs> เอาหัวฟัน <laughs> หูดเข้า ตอนเช้าๆเนาะอันนี้ก็ประมาณจักโมงเจ็ดโมงโอ้บรรยากาศดีขนาดเลย
น้ำมาลาว
ตอนเช้าๆเนาะประชาชน เพิ่นก็ได้มาหูดเข้า ตอนเช้าๆอยู่ให้เพิ่นนี่แหละท่านผู้ชม ที่ประตูขึ้นมา แต่ทางด้านลุ่มพุ่นละ อันนี้ก็เป็นข้าวให้โอ้ข้าวงาม มากดีพันดก หูจักคนแต่ละมื้อนี่แม่ หูจักคนเหรอ
ไอ้สองคนไม่รู้นั่น
สองคนนี่
อืม
เอ้าอีพ่อเดี๋ยวบ่ได้หูดบ่
ไอ้พ่ออยู่นะเทียงนั่น
เอาลูกบ่
เออ
ลูกเจ้าบ่สบายวะ
เออ
อืม โอ้บรรยากาศดีขนาดครับตะเวนได้สิขึ้น งาม ทางฝั่งนั้นนะอวยให้เบิ่งนี่ทางฝั่งนั้นก็คือ บ่าวตุกได้ขึ้นไปเมื่อวานนี้เนาะ ที่ไปถ่ายบรรยากาศในยามตอนแลงๆอันนี้เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้านะท่านผู้ชมที่บ่าวตุกได้พา ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมาติดพันหรือว่ามารับชมวิถีชีวิตของ ชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทก็คือชาวบ้านวัดที่เขาเจ้าได้มาเฮ็ด อันนี้ให้มันเป็นให้ที่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ไกลจากห่างจากหมู่บ้านนี่ประมาณ ห้ากิโลเมตรนี่นะท่านผู้ชมเนาะห่างจากหมู่บ้าน เขาจะได้ออกมาอยู่ให้อยู่นา มาหูดข้าวหูดน้ำอยู่ที่เลยหมายความว่าบ่ได้กลับเข้าเมื่อบ้านถ้าบ่มีเวียกจำเป็นเนาะ ก็อยู่ที่หูดข้าวแล้วก็ใส่เป่าแล้วก็พุ่นแหละปองลงไปทางด้านลุ่มพุ่นแหละท่านผู้ชม เบิ่งเอาให้บักสูง ทำไมยังไงเจ้านี่เนาะ
มันสูงแล้ว อองก็ทางได้
เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้บรรทุกก็กำลังจะเดินทางหลังจากเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าหูดเข้าแหละ บรรทุกจะขึ้นไปพุ่นแหละทางเทิง ยอดภูยอดดอยไปสัมผัสบรรยากาศในยามตอนเช้าๆนำกันท่านผู้ชมไปล้มฟุบล้มฟาบเลย โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเลวไปเลยนะท่านผู้ชมนี่ เพิ่นเฮ็ดเลวเฮ็ดทางให้ ขึ้นไปเลยเพราะว่าเพิ่นจะไปไล่สัตว์หรือว่าไล่ลิง ลิงกินข้าวเพิ่นเนาะ ในยาม ตอนแลงหรือว่าตอนเช้านี่ ลิงมันจะมา อันนี้ก็คือเส้นทางที่ ทีมงานของเราก็คือบาตุกและก็ทีมงานนั่นจะขึ้นไป พุ่นละ เทิงยอด ภูพุ่นละ ในบรรยากาศในยามตอนเช้าๆ จะถ่ายอยู่บน เมื่อยขนาดท่านผู้ชมตอนนี้ ขึ้นมาหดครึ่งทางเนาะยังบ่ทันหดด้านเทิงซ้ำ ต้องพักเซาเมื่อยก่อนตอนนี้พักสองเทื่อแล้ว <laughs> เทื่อที่สามยันสามสี่เทื่อไปเลยเพื่อจะหดจุดสูงสุดพุ่นเนาะป้าผู้ไก่สู้ไม่กับเจ้าเบิ่งนะผู้ พุ่นน่ะกำลังฟัดเข้าอยู่ทางด้านเทิงภูผู้ เห็นบ่ เสียง ฟัง เออเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่าวตุกก็ได้ขึ้นมาฮอดภูหรือว่าจุดสูงสุดของจอมภูทางด้านเทิงซึ่งว่า เป็นไร่ของประชาชนและทางด้านหลังของบ่าวตุกนั่นก็คือไร่ที่ว่าบ่าวตุกได้ขึ้นไปชมรับชมบรรยากาศในยามตอนแลงของมื้อวานนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้าๆที่บ่าวตุกนี้ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ท่านผู้ชมนี้ได้รับชมอยู่เทิงทางด้านเทิงยอดภูหรือว่ายอดดอยท่านผู้ชมซึ่ง เต็มไปด้วยธรรมชาติและก็น้ำหมอกขุนเขาน้อยใหญ่ที่ว่ามีความเขียวขจีหรือว่าเขียวงดงามในยามตอนเช้าๆเนาะซึ่งว่าได้อรรถรสหรือว่า ได้ความสุขเนาะมาฟังเสียงนกเสียงหนูฮ้องในยามตอนเช้าๆเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็ในจุดทางด้านเทิงนี่ก็คือบ่อนที่เขาเจ้านี่ ทางให้ปลูกข้าวเนาะแล้วเขาเจ้าจะขึ้นมาไล่ ลิงหรือว่าไล่สัตว์ต่างๆที่ว่าเขาขึ้นมากินข้าวในยามตอนเช้าๆนะท่านผู้ชมเนาะมาตุกก็ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิต ในยามตอนเช้านี้ให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆท่านผู้ชมเดี๋ยวประตุกจะให้ท่านผู้ชมนี่ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศในยามตอนเช้าๆท่านผู้ชม เอาเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่เบาตุกนี้ได้ขึ้นไปทางด้านเทิงชมวิถีชีวิตเออชมธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมเนาะเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็เบิ่งเข้าให้ของประชาชนทางด้านเทิงพุ่นแล้วตอนนี้เบาตุกก็กำลังกลับลงทางด้านลุ่ม และ สิ่งที่ท่านผู้ชมแนมเห็นทางด้านลุ่มนั่นก็คือเถียงให้เถียงนาแล้วก็เขาเจ้ากำลังหูดเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้าๆที่เบาตุกนี้ได้มา ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชม อ่า ตอนนี้ก็บ่าวตุกก็ลงมาฮอดทางด้านลุ่มแล้วก็มาเบิ่งแม่เพิ่นหูดเข้าอีกเนาะท่านผู้ชม มาเบิ่งในตอนเช้าๆนั่นแหละบรรยากาศในยามเช้านั่นแหละแม่เพิ่นกำลังหูดเข้า หูดเทื่อหนึงมื้อหนึงได้จักเป๋า หูดมื้อหนึง
ช่องเป้าช้ำเป้าเนี่ย
เออได้ประมาณ สองสาม เป๋าเนาะ เดี๋ยวหูดตอนเช้านี่ได้ประมาณ สองสาม เป๋าเจ็บบ่มือนี่หูดนี่ แบบนี้
เออเจ็บเออ
เจ็บเนาะ
เจ็บปึก
คันๆเอาเอาธงยางเอาแบบมันโซบมืออันนั้นได้บ่โซบมือยาง
ได้คันไม่ได้
บ่มีเนาะ บ่มีโซบมือยางเนาะ
อืม
เออมันบ่ติดเนาะตัวนั้นเนาะ บ่เจ็บมืออีกแม่นบ่
อืม
อือฮึ คันหูดไปโดนๆนี่ก็เจ็บเด้นี่
เจ็บ
<laughs> อันนี้ก็คือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมบูฮานโบราณเลยล่ะ ที่ว่าชาวบ้านหรือว่าชาวลาวนี่เพิ่น ใช้มือหูดเข้า <laughs> มาตุกก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะก็ได้มาอยู่เมืองบัวละพานี่แหละ
เป็นจะรักนี่อ่ะ
ก็ได้เห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าเขาเจ้านี่บ่ได้ใช้เกี่ยวเกี่ยวเข้า เขาเจ้าจะใช้มือนี่หูดเอาคือบ่ตุกหูดนี่แหละเนาะถามว่าเจ็บบ่ก็เจ็บเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังไดมันจำเป็นเนาะ <laughs> ก็ต้องได้หูด ต้องได้หูดเอา หูดแล้วก็ต้องไปตากอีกบ่แม่นี่ เอาไปตากบ่
เออ
เออเอาไปตากอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย ตากเพื่อให้ข้าวมัน นั่นนั่นล่ะ ให้ข้าวมันแห้งมันห้าว
ไม่ ไม่ช้อนเตะ เรียบช้อนไปละ
ตอน น้องเมีย
น้องเมีย
เออน้องเมียอะไร
มา มาไม่ไปดังแคมสมหง
ฮะ
มาไม่ไปดังแคมสมหง
สำหง
อืม
สำหงก็หูแล้ว สำหงอยู่นั่นแหละวะเฮียนอยู่ไสเดี๋ยวนี้ออกแล้ว ยังบ่
คนตา
เออก็โตะ
อาจมีช่องไอ้เนี่ยนะเกีย
อันนี้ก็คือข้าวที่เขาเจ้าหูดมา หูดมาเขาเจ้าก็จะมาเอาใส่เป่านี่หลังจากเอาใส่เป่าปุ๊บแล้วเขาเจ้าก็จะเป้ลงไปทางด้านลุ่มพู้นแหละโอ้นี่ท่านผู้ชม <laughs> มีแมงมันนี่นี่มีแมงมันตั๊กแตนโอ้ตั๊กแตนอันนี้เป็นตั๊กแตนโอ่นนี่นะ โอ้ตกของเขาเจ้าเลยเอาไป เขาเจ้าไปจ้ามไปจ้ามกินตอนเช้าๆนะขั้นได้ลายก็แห้งดีทอดกรอบๆแซ่บนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปทางด้านลุ่ม ง่ายนี่ละ สบายเนาะมาเก็บเอาอยู่นี่ น้ำกับตักอยู่นี่เลยบ่เออน่ะ ตักน้ำอยู่ในห้วยนะบ่ สายห้วยเลยเนาะ ไม่ได้หูดเข้าบ่ ไปอะไรหูดเข้าซอยแม่ <laughs> นี่เนาะเราตุกก็ได้ลงมาทางด้านลุ่มอันนี้ก็คือเครื่องมือดักป่าหรือว่าหาป่า เราจะเอามองนี่แหละอันนี้เนาะภาษาลาวเขาเกินมองคือกัน เพื่อว่าจะไปใส่อยู่ทางใส่เจ้าไปใส่อยู่ใส่นี่ ใส่ห้วยพวก โอ้ มองไปหาปูหาปลาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ กระหยังแม่นบ่นี่เป็นกระหยังเนาะ อันนี้ข้องแม่นหรอวะ เออที่ว่าใส่ไปหูดเข้าอันนี้ไปใส่ป่าใส่หยังก็ได้แม่นหรอวะ อันนี้ก็คือเครื่องมือจักสานของเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้ามาอยู่ให้เนาะเพื่อว่าจะเอา ตัวรอดอยู่ในป่าอยู่ในภูในผาแล้วเขาเจ้าหาอยู่หากินอะไรก็จะหาใส่มองหรือว่าหาไปก้านปูก้านปลาหรือว่าไปหูดเข้าก็จะมีตั๊กแตนมันอย่างเขาเจ้าก็ จะ เก็บมาเพื่อว่าทำอาหารเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนลาวแท้ๆอยู่ทางเขตชนบทก็คืออยู่ให้พี่แหละหมายความว่าบ่ได้จำเป็นแต่ว่าอยู่เฮือนอยู่ให้อยู่สวนจังซี่เขาเจ้าก็จะเอาตัวรอดได้เขาเจ้าจะมาอยู่จังซี่ก็คืออยู่เฮือนเลยท่านผู้ชมแต่พอแต่ว่ามันเป็นเถียงให้ แบบบรรยากาศอยู่ให้อยู่นาเนาะก็เป็นบรรยากาศดีคักๆอีกอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่เขาเจ้ามาอยู่เป็นครอบเป็นครัวเลย แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่นี้ตื่นสมาไปหูดข้าวผู้นึ่งข้าวตักน้ำผู้เป่าไฟผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่างหากเนาะเออแล้วก็ตำข้าวตำน้ำ เนาะอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศหรือว่าเป็นวิถีชีวิตแท้ๆดั้งเดิมแท้ๆที่ว่าบ่าวตุกนี่แล้วก็ทีมงานได้แม่นได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชม เนาะ พอละสองหนึ่ง มากยัง เด็ด
มากเรื่องทางนั้นไม่แต่นั่นนะ
เออมากกะเต้
อืมไม่แต่นั่นนะ
เขาเอาเอาไปใส่ต้มน้ำเป็นไงมันหอมบ่
อืม อืม
เออหอม
อืม
กินแล้วแซ่บ มากมันก็กินเป็นบ่
บ่ไปกินมาเธอต้มชื่อ
กินกินกินตัวนี้
อืม
เออกินแล้วต้มเอาให้มันนั่นอันนั้นออกเนาะให้น้ำให้เนื้อมันออก โอ้อันนี้เขาเรียกว่ามากกะเต้
อืมมักแต่นั่นมัก
ที่ว่ามักเต้ <laughs> มักเต้เต้ ที่ว่าพ่อเพิ่นได้เอาไปต้มน้ำอยู่ในเตาอยู่ในหม้อต้มน่ะเนาะ เพื่อว่าให้ฤทธิ์ของมันอันนี้เนี่ยแหละมากกะเต้นะให้มันกินมันหอมเนาะ
มันหอมอ่ะ
สดกินร้อนๆในยามตอนเช้าๆเพิ่นมาอยู่จังซี่แต่ว่าเพิ่นต้มน้ำกิน เพราะว่า บ่ได้กินน้ำดิบเนาะเออต้มน้ำกิน แล้วก็ฟืนหลัวนี่ก็หาสบายเนาะตามธรรมชาตินี่เลย
เออตัดให้นี่
แห้งคักเลย ไปหาอยู่หากินได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ ใส่หมอง
ที่มอง
เออใส่หมอง
มันไม่ได้ไปใช้มัน
บ่ได้ไปใส่มื้อนี้เนาะ
อืม
บ่ได้ไปซ่อนบ่ไปสวยบ่ไปซ่อน
อืม
ไปสวยพุ่นน่ะเนาะ เจ้าบริสารบ่ได้อันนั้นบ่บ่ได้สารนั่นสารนี่บ่
บ่ บ่
บ่แล้วเนาะ เด็กน้อยได้เฮ็ดไปซัง นั่งอยู่นั่นน่ะเนาะ
อืม
ไปไปหูดเข้าไป ไปหมดเลย ไปบ่ <laughs> เนาะหลังจากที่บ่าวตุ๊กได้ไป ถ่ายคลิปเนาะทางด้านทางด้านฝากพุ้น ไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของเขาเจ้าในยามตอนเช้าๆแล้วก็มาทางด้านนี้ แล้วก็ได้พาท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปเบิ่ง ทางด้านจอมภูทางด้านฝากฝากพิเนาะที่ว่าบ่าวตุ๊กได้ถ่ายมาแล้วก็แล้วก็ได้ถ่ายกลับไปวิวเบิ่งวิวทางด้านนั้น ก็ได้เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติ ที่ว่าเขียวงามหรือว่าสวยสดงดงามในยามบรรยากาศในยามตอนเช้าๆเนาะ บ่าวตุ๊กก็ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ท่านผู้ชมได้รับชม กินลมชมวิวไปนำเนาะ แล้วก็ได้มา นั่งลิ้นน้ำพ่อเพิ่นนี้ นี่ก็คือพ่อฮักพ่อเพลงบ่ตรงนี้แหละก็มา ถ่ายทอดวิถีชีวิตตอนเช้าๆว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่เนาะก็คือพ่อเพิ่นนี่ก็ตอนตื่นเช้ามาก็เพิ่นก็ได้ดังไฟนึ่งข้าวเป่าไฟนี่แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ต้มน้ำต้มในเรียบร้อยเนาะ กูก็ได้ขึ้นไปเบิ่งทางด้านเทิงก็เบิ่งแม่เพิ่นแม่กับลูกสาวเนาะก็กำลังหูดข้าว หูดข้าวแล้วก็เพิ่นว่าหูดเทื่อหนึงนี่ได้ประมาณสิเอิ้นสามกระสอบ แล้วก็ต้องได้ออกลงมาแม่นบ่พ่อ ออกลงมาแต่เทิงภูพู้นเนาะ ก็ถือว่า เห็นแก่นแท้ของชาวลาวหรือว่าชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทแท้ๆ ที่ว่าบ่าวตุกนี่ได้มา ถึงที่ เนาะได้มาเบิ่งการดำรงชีวิตประจำวันของเขาเจ้า ก็ได้ฮู้หลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งว่าเขาเจ้าอยู่นี่หากินจังใดอยู่จังใดเนาะเขาเจ้าจะมีเครื่องดักปลาเครื่องหาปลาเขาเจ้าก็จะมีมองมีสวิงไว้ซ่อนปูซ่อนปลาแล้วก็กลางคืนก็ไปหาก้าน ปูก้านปลาตามห้วยมีหน้ายิ่งเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้า แล้วก็น้ำนี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยอยู่ใกล้ๆห้วยอาบอยู่นี่กินอยู่นี่เนาะใช้อยู่นี่เลย เออ ก็คัก <laughs> แล้วก็เป็ดไก่เขาเจ้าก็จะเอามาเลี้ยงอยู่พี่เลยเนาะหมายความว่าเฮาตำข้าวแล้วก็เปลือเกลือเป็ดเกลือไก่นำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็คือเก่าเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวิถีลาวของบ่าวตุกคือเก่า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะว่าบ่าวตุกนี่จะได้อยู่ที่เมืองบัวละพานี่อีกยาวเลยอาจจะหมดปีนี้เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดบ่าวตุกก็เมื่อบ้านบ่ได้แล้วก็ บ่าวตุกก็จะเลาะถ่ายคลิปวิถีชีวิตของคนลาวในเขตชนบท เนาะ ซึ่งว่าไผจะว่าแนวใดก็อย่าแต่ว่าช่องของบ่าวตุกเวลาไปถ่ายคลิปทุกคลิปเนาะต้องมีการตำข้าว อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของช่อง เนาะซึ่งว่าช่องอื่นอาจจะบ่อาจจะบ่คือช่องบ่าวตุก ถ้าว่ามีคลิปตำข้าวแล้วแม่นว่า หรือว่ามีบ่าวตุกอาจ จะท่านผู้ชมอาจจะคิดเห็นเลยหรือว่าคิดฮอดบ่าวตุกเลยเพราะว่าคลิปของบ่าวตุกทุกคลิปจะมีคลิปตำข้าวนี่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆไปยาวๆเลยเด้อท่านผู้ชมเนาะ บ่แม่นว่าสิ ฝากให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเลยเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวตุกนี้ได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมนี้ได้รับชมเอาพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สบายดี